สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Match Replay นะครับ อันนี้ก็ เป็นการบันทึกนะครับเล่นกับน้องอิงนะครับ ซึ่งเจอกันในงาน ศึกวันชิงเมียที่ผ่านมานี้เองนะครับ แล้วก็น้องเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ deck ผมนี่สนุกมากเลยเฮ้ยมันเป็นยังไงวะ ก็เลย ขอถ่ายสักนิดนึงครับอยากรู้ฮะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับน้องอิงก็จะอยู่ทางด้านซ้ายเนาะแล้วก็ทางผมอยู่ทางด้านขวานะครับ ตอนนี้ก็ setting แล้วฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ขอเปลี่ยน2ใบนะครับ ของทางฝั่ง ขวาเริ่มก่อนครับจั่วผ่านเลยครับ ลงเป็นเทวดาตัวเปิดมาครับ แล้วก็ตีเข้าเลือดเลยครับ โอเคฮิวหนึ่งครับ ให้ไหมไม่ให้ครับ ชายมาชายกลับครับก็ โอ้โห ลงเด็กไม่ชอบแมงสาบมาอีก2ตัวครับแล้วก็ล้มโต๊ะเลยครับแม่ ป่วนจริงๆครับ <laughs> ล้มโต๊ะนี่ ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะ มาแรงครับ หลายๆเด็กก็ใส่เล่นกันอยู่นะครับ ราคาไม่แพงด้วย ต่างฝ่ายต่างเอาการ์ดกลับเข้ากองครับแล้วก็จั่วขึ้นมา4ทิ้งเป็นแมงปอนาครับลงเป็นโอ้โห พระอินทร์ตี4เลย มาเร็วเคมเร็วจริงๆครับ <laughs> อย่าบอกนะ คิดหนักเลยครับอันนี้ได้จั่ว5ใบนะเนี่ย จั่วมาอีก2ครับด้วยความเจริญ ลงเป็น ยักษ์0ตี3ครับแล้วก็ทิ้งเป็นแอสการ์ดลงเป็น40ดีกรีแมน ทิ้งอีก4ครับลง42ใบเลย ดูเหมือนว่าตอนนี้บอร์ดทางขวาจะแข็งกว่านะครับแต่ว่าเลือดนี่เหลือ1ครับ มีบ่นมานิดนึงครับถ้า เกาหลังมานี่ยุ่งเลยฮะ โอเค จั่วหนึ่งครับ ความเจริญ ไม่ให้ครับ และก็ติดไม้เกาหลังครับจบเลย โอ้โห แม่ จบอย่างรวดเร็วครับ แสบจริงๆครับเด็กน้องอิงนะฮะ สำหรับ เกมแรก โถมตีให้สาหัสครับแล้วก็สอยตูดครับ ร้ายจริงๆ อ่ะ ก็เสร็จเกม2สักครู่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับลูกเพจที่เข้ามาทักทาย พี่จ่านะครับใน การแข่งที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เปลี่ยนแล้วก็ อ่ะ ตัวหนึ่งครับ ขอช่วยอีก2ครับ ทิ้งคอร์ส4ครับลงเป็น B66 ครับใบนี้เป็นเซกด้วย ประกอบร่างไม่ได้นะครับ ต้องผ่าน ความเจริญ เซกเฟิร์สนะครับ ใน CC01 รู้สึกจะมี Paper Rare ด้วยนะครับ ราคาน่าจะ หลายพันนะ <laughs> 2-3 พันนะผมคิดว่าน่าจะถึงนะ ลงเป็นเทวดาตัวเปิดครับมา2ตัว ทิ้งคอร์ส4ครับลงเป็นจ่ามะนาวครับ ขึ้นขี่และลงยักษ์เหลืองอีก2ตัวครับและล้มโต๊ะฮะ โอเค ปูแบบนี้จริงๆมันเป็น ทรงที่ value มากๆนะครับสำหรับรถถังเนาะ แต่ว่าเด็กของน้องอิงนี่ต้องดูนะครับว่า เขาจะมี วิธีพลิกแพลงยังไงนะครับ ทางฝั่งขวาแปะขวานครับแล้วก็ลงจ่ามะนาวใบที่2ครับ มอนตี้ กลายเป็นพลัง -6 โอ้ ไม่ใช่-6สิเป็นพลัง0ครับก็เลยใช้ จ่ามะนาวครับกันตายไป1ทีบางคนอาจจะดูไม่ทันแล้วว่าทำไมจ่ามะนาวขึ้นรถถังได้2ใบนะครับเพราะมี ขวานนะครับมาลบเทค B66 ครับทำให้สามารถ ขึ้นรถถังได้2ใบ <laughs> เมื่อกี้ เด็กไม่ชอบแมงสาบครับลงเอง <laughs> ไม่ใช่ครับพัดลมแรง โอเค ลงเป็นเด็กไม่ชอบแมงสาบมากๆครับ แล้วก็สวนด้วยหมอมาแล้วครับทำให้รอดตายไป แต่อย่างไรก็แล้วแต่พลังศูนย์ครับ แสบจริงๆนะครับมอนตี้เนี่ย เราบัฟพลังเยอะๆนี่ทำให้กลายเป็นศูนย์ได้เลยนะครับ โอ้โห ตีอีกทีครับก็ใช้จ่ามะนาวตายแทนนะครับ ต้องผ่านนะครับ โอ้ฝั่งขวาลง40ดีกรีมาอีก1ตัวครับและเด็ก ไม่ชอบแมงสาบมากๆหวดรถถังครับกระจุยแล้วครับตอนนี้ พ่ายแตกครับ ให้ไหม แปะแอสการ์ด ใช้ skill ของแอสการ์ดครับ ดึงอิชาแซกเด็กไม่ชอบและยึด40ดีกรีครับโอ้โห สถานการณ์ค่อนข้างจะพลิกนะฮะ เรามาดูกันว่า น้องอิงจะทำยังไงต่อทิ้ง4ครับลงเป็น ลิกกี้คุณตาใจดีครับ ผ่านเลย จั่ว2ครับฝั่งขวา เอาละฮะ จะทำยังไงดีครับตอนนี้40ดีกรีพลัง6นะครับคุณตาใจดีพลัง4ช็อตนี้ผมรู้สึกว่าจะมีการเล่นผิดพลาดนะครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้ใช้พระอินทร์บัฟคุณตานะครับตีเข้ามา แล้วก็ใช้หมอครับ ยึด จริงๆช็อตนี้จะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า คุณตาเนี่ยไม่รับผลของแอสการ์ดของฝั่งขวานะครับ จริงๆเล่นผิดนะครับ ต้องขออภัยตรงนี้นิดนึงนะฮะ แต่เรามาดูเกมต่อนะครับว่าน้องอิงจะแก้สถานการณ์ยังไง เอาพระอินทร์ตีชาครับ การ์ดบินนะครับ การ์ดบิน ลมแรงครับ เขามีพัดลมยักษ์เป่าอยู่ มือหนึ่งจั่วสองครับ แปะดาบสวรรค์ครับ เป็นพลัง5ตีเด็กไม่ชอบแมงสาบครับ เอาจริงๆตอนนี้ฝั่งขวา โกงอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ชายึดครับ ยึดคืน ยังไงต่อครับตอนนี้ จริงๆเนี่ยฝั่งขวาจะยึดไม่ได้นะครับ แต่ว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยเขายึดคืนนะครับ เล่นผิดนะครับ อันนี้เริ่มจะทราบกันแล้วนะครับ ต้องขออภัย อย่าลอกเลียนแบบนะครับ มือหนึ่งใบ หลังจากแบนลิสต์ใหม่ออกไปแล้วเนี่ยน่าจะมี เด็กแบบนี้เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ คิดว่า จะเป็นการ เปิดเกมไวๆแล้วก็แบบ ตีจบภายใน ไม่เกินแบบ 3-4 เทิร์นก็น่าจะมีให้เห็นกันมากขึ้นนะครับ ตีเข้าไปอีกหนึ่งครับ ทิ้ง 6 ใบลงทด ทดยึดครับ ยังไงดีครับตอนนี้ ทดตีครับ แปะทับนะครับเป็นไกลาดเอียงนะครับ ไม่ให้ครับแต่ว่าแอสการ์ดก็จะพังด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการไล่ เมจิกแลนด์ลงมาทับนะครับ โอเค ตีเข้า1ครับจั่ว2ครับ ลงเป็นตัวเปิดครับ ยังไงต่อดีครับ โอ้โหทิ้งพาลีครับลง พระอินทร์มาบัฟครับ เป็น5ตี แลกกันเลยครับ6 กับ 5นะ40 ดีกรีติดขวานนะครับ แล้วก็ชายสวนครับแต่ว่าไม่ให้ครับ มือโบเบ๋ฮะเชิญเลย เขาไกลลาดเอียงอีก1ใบครับทำให้ฝั่ง ทางขวาต้องจั่ว3ครับ ผ่าน ลงเป็นเทวดาตัวเปิดครับ แหม เริ่มเข้าใจครับว่ามันป่วนยังไง <laughs> เด็กนี้ ไล่4ครับลงเป็น40 ดีกรีครับ เลือกเลย เลือกอีชานะครับ ถ้าตีต้องโม่2นะครับสำหรับเขาไกลลาดเอียง ก็เป็นอีกเด็กหนึ่งที่ค่อนข้างน่าปวดหัวเหมือนกันนะครับน่าใส่นะฮะ สำหรับเด็กแนว defense นะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะต้อง ตีเข้ามาแล้วก็ต้องโม่นะ แซกทดเลยครับ <laughs> ยึดเลย ไป หมอต้องโม่ด้วย ลงเป็นเด็กไม่ชอบแมงสาบอีกหนึ่งตัวครับ ขอเลือก ในสุสานนะครับ โอ้เป็นเด็กไม่ชอบอีกหนึ่งใบครับแล้วก็ลง <laughs> โอ้โห ดู คิดหนักแล้วฮะตอนนี้ <laughs> เสียงในฟิล์มนี่ บ่นกันแล้วครับว่ามันโม่เด็กฉันนี่ว่า อ่ะ แปะทิ้งเลยครับโดยแอสการ์ด ทิ้งแมงปอครับลงเป็นรถถัง เลือกเข้าเลือดนะครับ มือหนึ่งครับจั่ว2และจั่วเลือดอีก1ครับ เอาละ I need medic ครับ และผ่านครับจั่ว1ฮิวครับ ตี มอนตี้ ตายดีครับ ขอเปิดเลือดนะครับ สำหรับ 40 ดีกรีนี่ก็ เห็นใส่กันค่อนข้างเยอะนะครับ มีความนิยมมากขึ้น โอ้เปิดหน้าต่างครับ เน้น ตัว กิกกี้มาตี ล้วนๆเลยครับสำหรับน้องอิงนะฮะ ป่วนได้ใจครับ ลงพระอินทร์อีก เป็นพลัง6ครับตีหมอ ลงรถถังมายันอีก1ใบครับ ตีไม่ได้นะครับสำหรับรถถัง เลือกครับ โอ้โห เด็กไม่ชอบแมงสาบครับ ตียักษ์ เลือกสำหรับพวกจน ผมเชื่อว่าใส่กันทุกเด็กนะ เป็นสามัญนะครับ เป็นสามัญเลย ของดีครับ ของดี เอาละครับ ตีไม่ได้นะครับ ฝั่งขวาเด็กก็กำลังจะหมดนะครับ ฝั่งซ้ายไม่ต้องตีเลยครับ คนขี่หมดก็แทบจะ จบเลยครับ ติดไม้เกาหลังครับ เทวดาโทรเปิดครับ ติดไม้เกาหลังตีบ้าน จั่ว2ครับ เหลือใบเดียวครับ จะทำอะไรก็ต้องทำเทิร์นนี้เลยฮะ ทิ้งคอร์ส4ลงเป็น จ่ามะนาว โอ้โห จ่ามะนาว เอ้ย ห้ามทั้งฮิว ห้ามทั้งขี่ ลงอีช่านะครับ มากินจ่า แล้วก็ยึด เด็กไม่ชอบมากๆครับ ตีไม่เข้านะครับ ตีไม่เข้า ก็ มอบกันไปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณมากครับ